สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ ท่านที่ชื่นชอบตัวเลขด้วยกันนะครับ วันนี้มาพบกับช่องแอดหนุย channal นะครับแอดหนุย channal นะครับ หรือแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาส ดีๆที่ผมจะลง ข้อมูลให้ท่านได้ชมนะครับ ผมลงทุกวันนะครับผมลงทุกวันทุกวันทุกวันเลยวันละ 3-4 คลิปนะครับอย่างน้อย แล้วท่านกดกระดิ่งไว้ท่านจะได้ดูแล้วผมก็จะสรุปไปเป็นเล่มๆนะครับ ว่าเลขตัวไหนน่าจะจับคู่กับตัวไหน ในงวดแต่ละงวดนะครับ สำหรับวันนี้ มี FC ขอมา เขาบอกว่า แอดหนุยขอลูกทุ่งกองยาวหน่อย เว้ยผมก็เพิ่งรู้นะว่ามีไอ้นี่เหมือนกันผมก็เลยไปที่ตลาด ลองถามเขาดูก็มีเหมือนจริงๆลูกทุ่งกองยาวนะครับวันนี้งวดแรกนะครับ เอามาให้ดูผมดูไส้ในแล้วก็ เป็นเรื่องที่ตัวเลขเยอะจริงๆแหละนะก็ต้องดูผลงานเขาตัวเลขเยอะก็จริงแต่อาจจะแม่นก็ได้นะครับ วันนี้ลูกทุ่งกองยาวโชว์ผลงาน งวดปีใหม่นะครับงวดปีใหม่วันที่17 มกราคมวางเลขไว้ที่5 7 4 1 0นะครับเลขตารางของเขา ก็คือ5 7 4 1 0ดูดีเนี่ยดูดีนะครับแม้จะเป็นน้องใหม่ก็จริง ลูกทุ่งกองยาวนะครับอันนี้คือใบตรวจเขาเอาหน้าปกง่ายๆนะครับ อันนี้ออมสินนะท่านใดที่ชอบออมสินก็ดูนะครับดูไว้ ออมสินอยู่ที่3กับ6ล่าง3บน6ล่างนะครับนี่คือเลขออมสิน ต่อไปเข้าเลขใหญ่เลยนะครับ เลขมหาโชคนะ ข้อมูลบนหลักร้อยอยู่ที่0 3 9หลัก10 1 4 7แล้วก็หลักหน่วย0 2 6นะครับ อันนี้เลขตารางเด่น4นะครับ1 5 7 เลขวิเคราะห์1 4แล้วก็7เลขล่างนะครับเลขล่างหลัก10อยู่ที่1357นะครับ1357 6ด้วยนะครับหลัก10อยู่ที่ เลขเด่นเขา5ตัวมาตัวส่วนเลข10หลัก10อยู่ที่360หลักหน่วยอยู่ที่157บนล่าง147นะ ท่านหนึ่ง ไม่มีชนนะ ไม่เขาไม่ได้จับชนเขาให้มาเลย ถ้า1มาก็จะเป็น10 12 16 40 42 46 70 72 76นะครับให้ดูไปที่1 4แล้วก็7นะครับ สวยนะครับสวยนะ เลขมงคลอยู่ที่157พักการบนล่างอยู่ที่15แล้วก็0นะครับ ลาบจากซื้อไทย147นะครับ ตัวเลขเขาเยอะนะต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ปลาทองอยู่ที่บน156ล่างอยู่ที่027นะครับ อันนี้บน1ล่าง4นะครับ ต้องใจเย็นๆในการดูนะครับ ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะ อาจารย์บุญมีนะ อาจารย์บุญมี จับเลข3ตัวทั้งนั้นเลยนะครับ นายแน่มาก157ทำนายฝัน4นะครับ4 4 2 4 6 4 9นะครับ ชิงแชมป์บน4ล่าง7ดูไว้ก่อนนะครับ ชิงแชมป์นะ จะแม่นไหม ตาคม159นะครับ ตาคม อันนี้ก็ นึก4นะครับรวยและ1กับ5นะครับ ลูกทุ่งกองยาวนะครับน่าจะเป็นเลขของเขา ประจำนะครับ1กับ4นะครับ1กับ4ฟ้าประทาน ตัวเดียว4นะครับ4 0 4 2 4 6 4แล้วก็8 4แล้วก็7 7 1 7 4 7 6 7 8 นี่คือน่าจะเป็นของบก.เขานะครับ ของลูกทุ่งกองยาวเขา ส่วน ลองคิดนะ1359 12 14 1 6 92 94 96นะครับ912คนเหนือดวง1กับ5ล่าง3กับ9ครับ ของอาจารย์ดัง อันนี้เลขเงินล้านก็จะเป็น146นะตัวเดียว1นะครับ ข้อมูลบน4 5 7ตามนี้นะครับล่าง5ทีเด็ด หวยสด0147 0147นะครับ มีโอกาสติดนะครับนี่ อยากให้ดูไปที่0นะครับ ก็คือ นะ02 04 05 08นะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับ4ล่ะ42นะครับ42 44 45 48นะชุดนี้ นะ ชุดนี้ให้วางบนนะครับ 0กับ4ส่วนล่างก็น่าจะอยู่ที่1กับ7มีดีนะครับมีดีนะครับ มีหน้า FC เขาขอมานะ ผมก็เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ไอ้นี่อะไรนอนี่ ลูกทุ่งกองยาวข้อมูลล่าง2นะครับ2ฝั่งนี้2ตัวมาตัว4กับ9ชี้ขาดไปที่9นะ น่าจะเป็นเลขบนล่างนะครับ2ตัวมาตัว แต่ตัวเลขเขาเยอะมากนะ ทำนายฝัน1กับ9ทำนายฝันอีก5ทำนายฝันอีก7ก็จะเป็น9 5 7นะครับ เศรษฐีแจ็คพอต1กับ5นะครับ1ฝั่งนี้5ฝั่งนี้นะครับ เอกลิขิตบน157ล่าง248ไวยตาทิพย์1กับ3นะ137 อันนี้แหล่งรวมเซียนนะครับ ก็จะเป็น0 5 6 8 5 กับ 8นะครับล่างอันนี้ล่าง136นะครับ บาสเกตบอลนะครับบน2ตัวเดียวเลยนะครับล่าง4ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นงวดแรกนะครับที่นำมาลง เรายังไม่รู้ว่าอาจารย์ไหนเข้า ไว้งวดถัดไปเดี๋ยวเราถ้าแม่นเราจะเอามาลงต่อนะครับ หินสีแดงนะครับบนล่าง กล้องฟ้าบน4ล่าง1โอเคนะครับโอเค ดูดีเลยนะครับเนี่ย บน120ล่าง805นะครับ บนก็0145นะครับ อันนี้ก็บน ดึง7นะ ฝั่งนี้ล่าง147นะครับ เป็นเลข เขาเรียกลูกทุ่งกองยาว นะครับ ตัวเลข เกือบ20หน้านะเยอะไป ลงทุนสูงนะ ต้องขอบคุณอาจารย์นะเนี่ย อาจารย์ลงทุนสูงมากว่ะเพราะอะไรต้องหลายใบไง พิถีพิถันในการทำมากๆม.สำราญบน3ล่าง9อันนี้เด่นรัฐบาล1ล่าง8นะครับ1กับ8ดาวเด่นจักรวาลเลขดาวจักรวาล4เลขบริวาร025เศรษฐีพันล้าน157เล่มนี้เน้นไปทางที่เลขคี่นะ157นะมีทุกหน้าเลยนะครับ อันนี้ธกส.นะครับ อันนี้ออมสิน4กับ8ธกส.6กับ9นะ FC ท่านใดชอบก็ดูเอาไว้นะครับธกส.แล้วก็ออมสิน แต้มลีลาบน4ล่าง2หมากเกม147สู้สู้164อันนี้ทีมปาด หู1กับ7นะครับล่าง9เลขดังเลขเด่นเลขดังก็คือ4กับ1นะครับ เลขขยันนะเลขขยันออก0147เทพฤชา1กับ4มีแต่สวยๆเลยนะครับเลขงวดนี้ของลูกทุ่งกองยาว ลูกยายจัน นะ บน1กับ6ล่าง2 6 7นี่แหละเลข6ไม่มีปัญหานะครับเลข6เนี่ย ยังไม่ปักหลักว่า6นี่จะตัดออกหรือเปล่านะครับ3กับ6นะบนล่างของพลังโชค นะครับ วาสนาพาโชค บน5นะครับ หลักร้อย3 6 7แล้วก็0นะครับ ชอ สาม อาลาบี4 4นะครับ0 4 6 4 7 4นะครับ ยุ่ง ยออุงอยุงก็ไม่เอกยุ่งไผ่ บน1 4ล่าง3กับ8นะครับ ออมสินอีกแล้ว6กับ9 4กับ9ออมสินกับธกสนี่รู้สึกจะเป็น ไปทาง6กับ9นะ4 9 6นะ ผมให้ดูเฉยๆนะผมไม่ได้ทำหวยออมสินกับธกสนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูดวงนะครับ นัดกันไว้นะปกหลังอยู่ที่1 6แล้วก็7นะครับ สวยมากนะเลขชุดนี้ อันนี้คือเลขที่ FC เขาขอมาว่ามีผลงานดีนะ เป็นงวดแรกที่ผมนำมาลงนะครับ ก็อยากให้ FC ได้ดูนำไป เทียบชมงวดถัดไปอาจจะนำมาเทียบชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เราจะได้เดินทาง ไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับ วันนี้ ผมได้นำเอาลูกทุ่งกองยาวมาให้เพื่อน พี่ น้องๆเข้ามา ได้ชม ต้องกราบขอบพระคุณ เจ้าของนิตยสาร ลูกทุ่งกลองยาวและบรรณาธิการรวมทั้งทีมงานนะครับรวมทั้งทีมงาน ที่เข้ามา ที่อนุญาตให้เรานำมาเสนอ ต่อสายตาพี่น้องประชาชนขอให้ท่าน ใน โอกาสงวดแรกของปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ ขอให้ท่านและทีมงานมีพลานามัยแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับพร้อมลูกเมียนะครับ ขอให้แข็งแรง หาตัวเลขดีๆมาให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับ กับผมขอกราบขอบพระคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งในคลิปถัดไปครับ